เทพเล่นน้ำกันเร็ว
ลงนะตะคิวกินได้ก่อน
อันนี้เป็นยาดับปากเหม็นนะครับก็สามารถ เรียกมาลูกทุกคน มา
วันนี้ลุงก็พักเหนื่อย เราก็พักเหมือนกัน FC ไม่มีแรงเดินไปนะครับ ดูบรรยากาศเอาเด้อ
กาแฟนี่ของพี่นาที
โอ้ย
เอาพี่นาทีเอา เดี๋ยว พี่นาทีเอา เดี๋ยวเพื่อนเทพอีกแล้วเหรอ เพื่อนเทพอีกแล้วเหรอ
สุเทพอีกแล้วสุเทพสุเทพนอนแล้วสุเทพนอนแล้ว
เพื่อนเทพ เป็นอีกแล้วเหรอเพื่อนเทพ
บอกว่าลิ้นแข็งแล้ว
เอาพี่เอา อันนี้ไปเอาไปซื้อมาจาก โรงรถไฟ
ตอนนี้สภาพคือขายตัวเองไม่ได้ก็ต้องเอายก
นอนไปเลย
บางแน่ขอแน่ขอแน่
โอ้โหยกล้อเลย
ยกล้อเลย
โอ้โห
ยกล้อนะครับ
ไม่ใช่กาแฟนะครับ ไม่ใช่กาแฟนะลุงพลนะฮะ
ย้อนสอนเหรอย้อนสอนเหรอ
ใช่
เอาไปทางฝั่งเมย์หน่อยพี่ เอาไว้เอาไว้เอาไว้10 วินับไว้
ฉีดให้มีหน่อย
หนึ่ง10ไว้
เห็นวิ่งอยู่
1 2 3 4 5
เดี๋ยวเย็นค่อยวิ่งต่อ
พักเลยขาวดิ
เหมือนเรามารอรถโดยสารนะโบกไหมพ่อผมโบกให้เอาไหม นะ
วางเบาๆนะพี่อย่าวางเดี๋ยวนะ
วางเบาๆ
ค่อยวางนะพี่
ไม่ธรรมดา
ไม่ต้องห่วงครับ1 2 3
ให้ผูกของแล้ว
เอาเลยค่ะ เอาเลยนะ
ครบหรือยังนี่ ครบหรือยัง
เหลืออีกเอามาโลด
ให้ผูกของคนนะ
พักนะครับต้องเข้ายาไว้
ไม่เอาครับ อันนี้ผมพูด
กล้ามเนื้อแต่
เดินมา
เอง
อยู่คน
นี่ครับทหารกล้าของเราสองนายครับ ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
พักแล้ว นี่ฮะ พอฟื้นนะคะ
โอ้ถึงสกล
เนาะพอฟื้นเหมือนหุ่นเลย
เย็นเจี๊ยบเลยนะ
เดินเหมือนหุ่นเลย
แกบอกตอนเช้าบ่นไม่ได้ ต้องบ่นตอน คือถ้าบ่นตอนเช้าเนี่ย มันจะไม่มีกำลังใจในการเดิน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค
ขอตรงข้อสามหน่อย
สบาย
โอ้โห
1 4 5 6 7 8 9 10
โอเคเราก็ทำงานเต็มที่นะครับผม
ไปได้อีก50 โล
โอ้ไม่เจ็บหอไปดิ
โอ้โหยังฟิต
ฮะ
หมดแล้วครับแม่
เอามาเอาไล่ทีละป๋อง
พี่คดีตรงนี้ครับเดี๋ยวขอพุทอุปกรณ์
ไม่ปลดก็ได้นะอุปกรณ์เยอะหรือยังเกินนะ
ไอ้ป๋องเทียไปนะ
เอาถอดถุงเท้าด้วยเหรอถอดรองเท้าด้วยเหรอ ถอดถุงเท้าไม่ได้เลย ถอดถุงเท้าไม่ได้
สีฟ้าก่อน
มาเด้อมาเด้อใส่สีนั่นเด้อ
ต่อนะ FC
แม่งมาฉีดหน่อย
โอ้ย
นี่รออยู่
ไทยบ้านนอกเด้อไทยบ้านนอกเด้อดู ดูนะไทยบ้านนอกนะ FC
ฉีดยังไง
โน่โน่
ฉีดทุกจุด
เริ่มจากผิวหน้าไหม
เอามาจากตั้งแต่ข้างบนก่อนเลย
นอนหงายจับไปได้นอนหงายนอนแบบ
เอ้ยโอ้ย โบกหัวกันแล้วมาแล้ว
นอนหงาย
เออ
ยืดเท้ายืดเท้าเลยยืดเท้าอ่ะ
ยกยัง
ผมถอดขาไม่ได้นะอันนี้
กลับมาเร็วกลับมาเร็ว
ถอดออกก่อนนี้ก่อนล่ะ
เริ่มตั้งแต่ปลายเท้า
มันฉีดไม่เข้าได้ไม่ถอด
ขอโทษได้ขอโทษเด้อ
อย่าเก่งนะอย่าเก่ง
ของลุงพันธุ์ถอดรองเท้าไม่ได้
อย่าเก่งนะ
ฉีดเข้าไปเลยเนาะ
ครับครับเอาเลยพี่ ไหนที่สะดวกเอาเลย
ร่วมด้วยช่วยกัน
พันตั้งแต่เช้ามาเช้า
พยาบาลเบื้องต้น
ครับ ไม่ต้องถอดพี่ไม่ต้องถอดไม่ต้องถอด ครับขอบคุณหลายๆที่นี่ครับ โอ้ยเย็นแท้ไอ้ โอ้ยเย็นขนาด
คนเลย
ผู้ชายยกไม่ได้
นี่
โอเคนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
โอเคพี่ขอบคุณครับ
มันว่าได้ไหน
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อครับขอโทษขออภัย
ขอให้ไปดีบ่ด้วย ขอให้ไปดีเด้อ
ถ้าหยุดถ้าพักแล้วมันเป็นแบบนี้ยังวะ บ่อยากพักเลยแต่มันก็เหนื่อยเนาะ
เออ
ถ้าเอาได้พัก
เลยนะครับได้มาข่าวดีครับ
โอ้มีแหงเลย
ยังไงต้องเอาให้ถึงแน่นอน
เอามา
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆโอ้ยดีใจนี่
คนดูแลนะ
ผมซึ้งในน้ำใจเด้อผมซึ้งใน นี่แหละพี่น้องเลย
อันนี้มาแสวงบุญ
ให้ถึงพี่เองพี่เมย์เด้อ
มันย่างน่ะมันฮอด
พี่น้อง FC
ตากินนี่ละกินแล้วกินเลย อ้าว
ก็บอกว่าจะไปกินร้านขา
ขาไหน
กินแล้วถูกเขาบอก
ขอบคุณมากพี่โอ้ยกลับขอโทษ
ก็เตือนรอแล้วเนี่ย
ไปไหนแล้วเนี่ย
ไม่ตื่นได้บอก
ไม่ขยับจริง
เนี่ยไปไหนแล้ว
เดี๋ยวนะ
บ่ายโมงยังไม่กินข้าวเลยเนี่ย
เยอะแล้วบอก
ไม่เป็นไรพี่ ตอนนี้ผมเงาขานี่มันสองขา
เลยเวลากินแล้วมันจะกินแรงเลย แรงจะกิน
ไม่ได้ยินเสียงตอบรับ
ภรรยาฝากบอกมาว่า
เป็นยังไงสู้หรือเปล่าล่ะเป็นยังไง
เธอจะได้ผ่าตัด
เทพ
เพราะว่าเขาหลุดเขาเกียร์กลัว ที่เขาที่ ก็เลยเป็นห่วงกลัวเราจะไม่ดีไป
กินเยอะไม่ดีต่อกระดูก
นี่บอก
ขอบคุณมากพี่ ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณพี่เองพี่เมย์เด้อ
ครับ อันนี้ออกไหมออกก่อน
โอ้ยางออกมาแต่
จะได้นะ
8 โลพังโคน
เดี๋ยวเหนียวซับ
มาถึงนี่จักโลอีก15 16 17เป็นเท่าไหร่ล่ะ
เดินไม่เดี๋ยวกลัวนั่ง
โอ้ยยังกินเหนื่อยยางตลอด เมื่อกี้ไปซื้อกาแฟให้คนที่ลงกาแฟ
ขี่ตลอด ว่ามันขี่ตลอด
ไปซื้อกาแฟนี่มาจากโรงแรม
ที่ไหนไม่เห็นกาแฟเลย
ไง
ตอนทิ้งเลยลงไปบอก
เออ
กูจะแวะกับลุงเนี่ย
โอ้อีกไกล อีกไกล
โอ้16 โลผู้ใดโดนบอกไฟน่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวแรงกูละท่าน
ซื้อของกองมันรอด
เออเดี๋ยวกล่องมารอดถือว่าสั่งเขากล่องแล้ว
ยังไม่สั่งแล้วเขาบอกว่าจะไม่กิน
อันนี้มันบ่ายโมงเราจะกระเดินท่านตัวเองไปทางอะไรเนี่ย
ไก่เที่ยงแล้ว
หลายคนสั่งหลาย
เขาแล้ว
เดี๋ยวเขาก็จะไปเลยแหละ
มีกล้วยไหมแม่เอากล้วยมากินก่อนก็ได้เอากล้วยมาให้กินก่อนก็ได้
โอ้ยกินของอีกแล้วเขาบอก
เฮาคือบ่หิวเฉยๆอยู่
เหนื่อยแห้งบ่
คือสีแดง มันอิ่มมาก
อันนั้นนะครับคัตเตอร์ตาเขียว
ว่าอยาก
บอสครับไอ้บอสครับไอ้ตัวแปะขาอะไรยังไหม
มีอยู่
เหนียวเหนียว
มีอยู่เขาบอก18แล้วตอนนี้
เพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับแปะขาแล้วเขา เมียนครับอันนั้นได้ด้วย
20กล่องแล้วสั่งมาตั้งแต่รถ
20 กล่องคือกันไปเลย
เออ ทำไมอ่ะเขาก็ต้องมาเลือก ผัดกะเพราหมูสับไข่ดาวก็
อิ่มท้องไหมน่ะ
แม่ผัดผักบุ้ง
นักกีฬา
ผัดผักบุ้งไม่ใส่น้ำปลา แม่ผัดผักบุ้งใส่แค่ พริก เต้าเจี้ยวน้ำตาลซีอิ๊วขาวพอบอกแค่นี้
แม่
แม่หอยนางรมไม่เอานะ
ผักบุ้งเจไม่จะบอก
ไม่บางคนก็ใส่หอยนางรมใส่กระเทียมมา
เอาแอนไม่รู้ก็ก่อน
ข้าวขาหมูบ่มีบ่ข้าวขาหมูน่ะ
ได้เดี๋ยวมันจะใส่ไม่
มีแรงที่จะยก
ใส่แค่ที่บอกนี่แหละ
คือเราเพิ่งมารู้ความจริงว่า
ไม่ใส่กระเทียม
มันเหมือน
หอยนางรม
มันเหมือนเราสำออยนะ
ใส่แค่เต้าเจี้ยว
มันเหนื่อยจริงๆ
มันทำได้แค่เดินไปข้างหน้า พอจะยกแข้งยกขาอย่างอื่นมันบ่สะดวกเลยนะ
พี่เน่งเอาเต็ม steam เลยไหม
ขายกบ่ได้หรอก ขานี่เขาบ่ได้ยกเลย
ขี้เกียจให้
ฮะ เหยียบมือบ่
ถึงเอวเลยพี่
เพี้ยนเพี้ยนขอจะโบกคุณเพี้ยนเพี้ยนเพี้ยน
กับนุกอ่ะบางที ผมคิดเรื่องนึงแต่ว่ายังไม่บอกแต่เขาน่ะมันเหมือนกับว่าจะคิดเรื่องเดียวกันแล้วเขาจะเป็นคนพูดแต่ผมน่ะคิดแล้ว
เดี๋ยวใบสองเขาย่างนี่ไปกินข้าวแรง5 โมงแรงเลย
มันใส่เสื้อหลายตัวแล้วมันเลย ซับเหงื่อแล้ว
พอออกจากวัดมาเราแม่ตาเอาลูกน้ำปลาเอา
ใครเป็นแผลพลาสเตอร์ก็มีเด้อ
มาเด้อแปะเลยเด้อใครเอาแปะแปะเลยเด้อ
แปะแปะแปะ
ไปไหมไปไหม เนี่ย
แปะด้านหลังใช่ไหม
มันยัง
ได้หมดครับ
มันยังไม่ต่าง
หลวงพันหลวงพัน
ไก่นั่นกันเนาะ
ครับโอ้อันนี้แหละ
เหลืออีกอันนึงเด้อเอาไป
พี่ดูยังพันเอกจีวรบิน
ฮะ
พันเอกจีวร
อันนี้แปะด้านหลังบอก
โดนไปแล้วเหรอ
ดูแล้วบอกพี่น่ะ
ยัง
ไม่ดูเหรอ
โดนหิ้วแล้วเหรอพันเอกฟอร์ม
เออแอบอ้างก็สมควรแหละ
อันนี้แปะด้านหลังใครจะแปะให้
แอบอ้างก็ นะหน้าแม่
เข้าค่ายทหารเลย
อะไรมาเลยเต็มที่เลยไม่เป็นไร
ต้องใครไม่รู้
ไม่เป็นไรผมเอก
นู่นเป็น
หมดฟื้น
เออ
จัดไป
เออจับเข้ามาเลย
ยาดม เอาอยู่ป่ะครับยาดม
แปะด้านหลังเลย
ไปแห้งดิยาดมอันนี้นะ
ดูมึงดู
พร้อมอยู่
โทรไป ร้องเรียนหรอครับ
วันนี้ออกข่าวเยอะเลยนะ
อืม
ขอบคุณครับ
มันเป็นแผ่นเหนียวติด ตรงแข้งก็ได้ ใช่ เย็น เย็น
ตาหงไทย
นี่ใกล้ๆ
อะไร
ต้องเรียนไปที่มณฑลทหารเอา
อ๋อ ไอ้พันเอกพุทธวงศ์
เออ
พันเอกพุทธวงศ์
ตรงกลางให้ค่ะ
พุทธวงศ์อยู่ไหนครับ
เอาตอบยัง
มทบ24ครับ
ตอบยัง
อุดรครับ
stop